เชิญจ้ะ
คุณหลินครับ มีคนมาขอพบคุณหลินครับ เขาบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณหลินครับ
ไปเชิญเขาเข้ามาเลยจ้ะ
ได้ครับ ใช่ครับ
พี่หลินสวัสดีครับ
อ้าวชาตินึกว่าใครที่ไหนชาตินี่เองมามานั่งก่อนมา
ครับ นี่ของฝากเล็กๆน้อยๆครับ
ไม่เห็นจำเป็นต้องเอาอะไรมาฝากพี่เลย มานั่งก่อนเร็ว
ครับ
แล้วนี่ลุงกับป้าเป็นไงบ้าง
พ่อแม่ของผมสบายดีครับ
ดีแล้วจ้ะ ว่าแต่ชาติมาหาพี่มีอะไรหรือเปล่า
คือ
ฮัลโหลค่ะคุณลี อ๋อค่ะค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ชาติพี่รู้มาว่าชาติทำสวนมะม่วงอ่ะเป็นไงบ้างกำไรผลผลิตดีไหมโอเคไหม
คือช่วงนี้อากาศแปรปรวนทำให้ได้ผลผลิตน้อยครับ อันที่จริงแล้ววันนี้ที่ผมมาหาพี่ ก็เพราะว่า
ฮัลโหลค่ะ อ้าวก็ฉันยื่นไปแล้วนี่ ฉันเซ็นเองกับมือเลยไปตรวจสอบให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ดูเหมือนพี่หลิงยังยุ่งๆนะครับ งั้นผมไม่รบกวนนะครับ วันหลังผมค่อยมาใหม่ครับ
จ้าจ้าวันหลังค่อยมาใหม่นะ อ๋อนัท นายช่วยเอาของฝากที่ฉันเตรียมไว้ให้คุณชาหน่อยนะ
อ๋อได้ครับ ผมได้เตรียมไว้แล้วครับ นี่ครับคุณชาติ
ขอบคุณนะครับพี่หลิน
จ้าโชคดีนะ
ครับ
ก็บอกว่ายื่นไปแล้วยื่นไปแล้วไง ทำไมถึงไม่ฟังกันเนี่ย หรือว่าต้องตรวจสอบอีกทีใช่ไหม โอ้ย
ขอบคุณนะครับ พี่หลิน พี่ดีกับผมมากเลยครับ ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่เด็ดขาดเลย ขอบคุณ
คุณหลินครับ ผมขอถามอะไรคุณหลินหน่อยได้ไหมครับ
เรื่องอะไรเหรอ
คือว่า ทำไมคุณหลินถึงไม่ให้เงินน้องชายของคุณหลินไปตรงๆเลยล่ะครับ
ก็สมัยเนี้ยพี่น้องทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินมีเยอะแยะไป บางคนอะนะฆ่ากันตายเพราะเรื่องเงินก็มี ที่ฉันต้องทำแบบนี้เพราะฉันอยากให้เขารู้ว่าเงินมันมีค่า ถ้าเกิดว่าฉันช่วยเขาทันทีฉันกลัวว่าเขาจะไม่เห็นค่าของเงินน่ะ
อ๋อที่แท้ก็เป็นอย่างนี้เองเหรอครับ
ฉันก็ช่วยเท่าที่ฉันจะช่วยเขาได้นั่นแหละ
ครับ